ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังที่รักในพระคริสต์เจ้า เรามาถึงวันพุธแล้วก็ในปฏิทินก็บอกว่าฉลอง ระลึกถึงนักบุญอากาธาพรหมจารีและมรณสักขี เราก็เห็นคนไม่น้อยเลยทีเดียวที่ถูกฆ่าตายตั้งแต่ยังเป็นสาวอยู่ ที่ต้องถูกฆ่าก็เพราะว่าเขาไม่ทิ้งความเชื่อ ท่านเหล่านี้เป็นตัวอย่างที่ดีแก่พวกเราว่าความเชื่อนั้นสำคัญกว่าทุกสิ่ง สำคัญกว่าชีวิตของเราอีกเพราะชีวิตสั้นๆในโลกนี้เมื่อจากไปแล้วก็จะมีชีวิตยาวนานตลอดไปในสวรรค์ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ อะไรก็ตามที่ในโลกนี้เราจะต้องทนลำบาก มีความไม่สบายใจในหลายเรื่อง แต่เราต้องพยายามที่จะอดทน ให้มากที่สุด เพื่อความเชื่อ และชีวิตของเราจะได้มีความสุขตลอดไปในสวรรค์จริงไหมครับ ส่วนในพระคัมภีร์นั้นก็พูดถึงเรื่องของกษัตริย์ดาวิด สั่งแก่โยอาบและผู้บังคับบัญชากองทัพ ซึ่งอยู่กับเขาว่าจงไปทั่วอิสราเอลทุกเผ่า ตั้งแต่เมืองดานจนถึงเมืองเออเชบาเพื่อสำรวจจำนวนประชากร เราอยากจะรู้ว่ามีคนเท่าไหร่ พี่น้องครับ จากการกระทำของกษัตริย์เนี่ยทำให้พระเจ้ารู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่า กษัตริย์ คิดว่าการไปสำรวจประชากรและไปเกณฑ์ทหารมาเนี่ยเขาคิดว่าเขานั้นใหญ่ แต่ความจริงแล้ว พระเจ้า ต่างหากที่สามารถที่จะช่วยป้องกันเขา เนื่องจากเขาไม่ไว้ใจในพระเป็นเจ้าเนี่ยพระเป็นเจ้าก็รู้สึกเสียใจอยู่เหมือนกัน มีผู้นำประเทศฟิลิปปินส์คนหนึ่งชื่อการ์ลอสโรมูโล เขาจะพูดกับประชากรของเขา ว่า จงไว้ใจในพระเจ้า อะไรเกิดขึ้นจงไว้ใจในพระเจ้า เป็นคำให้กำลังใจ แก่คนที่ จะต้อง ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ทำหน้าที่ต่างๆเมื่อเจอปัญหาเมื่อเจออุปสรรคแทนที่จะไว้ใจในความสามารถของตนเอง กษัตริย์ดาวิดนั้นไว้ใจในความสามารถของทหาร แต่แทนที่จะฟังพระบิดาเจ้าว่าพระองค์นั้นใหญ่กว่าทหารทั้งกองทัพ ใหญ่ที่สุดเพราะพระองค์ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่แล้วนะครับ อันนี้เองที่ทำให้ ดาวิดเนี่ยเสียท่า เขาก็น่าจะบอกกับทุกๆคนว่าจงไว้ใจในพระเจ้ามากกว่าที่จะบอกไปเกณฑ์ทหารมาและเราสู้รบกับข้าศึกนะครับ เพราะว่าการที่ไปนับประชากรนี้ก็คือจะดูซิว่าจะมีทหารได้จำนวนเท่าไหร่ และในสมัยพระคัมภีร์นั้น การที่ไปสำรวจ เช่นนี้มันหมายถึงความไม่ไว้วางใจในพระเจ้าเลยพี่น้อง แล้วก็เป็นการที่จะมอบความไว้วางใจในความสามารถ ในกองทัพของตนเองมากกว่าที่จะไว้ใจในพระเจ้า แม้แต่โยอาบซึ่งเป็น นายพลของกษัตริย์ดาวิด ก็พยายามที่จะบอกกับพระองค์ว่าอย่าเลยพระองค์เพราะการที่ ไปสำรวจอย่างเงี้ยแสดงว่าพระองค์ไม่ไว้ใจองค์พระผู้เป็นเจ้าใช่ไหม ครับพี่น้อง ในชีวิตของเรานั้นหลายครั้งเราก็ไว้ใจในสิ่งต่างๆแม้แต่ไว้ใจคน ซึ่งในพระคัมภีร์เองก็บอกว่าคนก็เป็นคน สิ่งของก็เป็นแค่สิ่งของแต่ถ้าไว้ใจในพระเจ้าจริงๆเราต้อง มั่นใจ และไม่ใช่ไว้ใจในพระเจ้าและไม่ลงมือลงแรงไม่ใช่เราจะต้องทำสิ่งที่พระองค์แนะนำนั่นต่างหาก ส่วนในพระคัมภีร์ใหม่นั้นวันนี้ก็พูดถึง เมื่อพระองค์กลับไปบ้าน ก็ชาวบ้านชาวเมืองแทนที่จะมีความชื่นชมยินดี หรือว่าพระองค์ทำอัศจรรย์ที่ไหน แทนที่คนจะบอกว่าโอ้ยเราโชคดีเหลือเกินที่มีพระเจ้าเดินไปกับเราในเมืองใน ในหมู่บ้านกลับอิจฉาและพูดคำที่ไม่สุภาพเลย คือ บอกว่าเนี่ย พระองค์นั่นแหละ เป็นแค่ลูกของมารีชาวบ้านนอกคนนี้และญาติโยมของเขาเนี่ยเรารู้หมดคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้ แล้วคนคนนี้ทำไมถึงมาบังอาจตั้งตัว ว่าเป็นผู้วิเศษเป็นผู้สามารถทำอะไรต่อมีอะไรได้ เนี่ยพี่น้อง หลายครั้งบางทีคนในหมู่บ้านเดียวกันอิจฉากันจนทำให้หมู่บ้านเจริญไม่ได้ เพราะยังพูดกับหลายๆคนเลยว่าดูให้ดีนะบ้านของเราน่ะ บ้านคริสตังน่ะดีไม่ดีจะเจริญสู้บ้านอื่นไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเราไม่มีปัญญาแต่เราอาจจะ ขาด การให้คุณค่าแก่คนอื่นว่าเขาก็มีความสามารถแทนที่เราจะปรึกษาหารือกันแล้วก็ดูหมิ่นดูถูกกันเออเนี่ยคนนี้เป็นลูกของนางนั้นนายนั้นมันไม่วิเศษวิโสอะไรหรอกวันนี้ก็พูดอย่างนี้ แต่หารู้ไหมว่าถ้าพวกเราพยายามที่จะ รวบรวมพลัง ความเก่งกาจของหลายๆคนมารวมกันเนี่ยก็จะทำให้หมู่บ้านของเราเจริญเติบโต ดังนี้เราก็จะมี บี อี ซี ที่บอกว่าอยู่อยู่คนเดียวไม่ได้นะครับรวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตายเนี่ย มันก็ทำให้เราเข้าใจว่า เราแต่ละคนนั้นเป็นลูกของพระเจ้ามีพระพรพิเศษ ถ้าอยู่กันแบบต่างคนต่างอยู่มันก็จะไม่ได้อะไร มีสุภาษิตบทหนึ่งบอกว่า จับเสือใส่ถังพลังสูง ถ้าพวกเรามารวมกันเมื่อไหร่แล้วเราก็จะเป็นเสือที่มีพลังสูงต่อสู้กับปีศาจ และ เหตุการณ์ต่างๆในโลกในปัจจุบันที่ท้าทายเราอยู่ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์